ครับสวัสดีครับพี่น้อง ผู้ ติดตามช่องวิถีพาไปนะครับ มื้อนี้นะครับช่องก็ได้ บังเอิญนะครับเนาะขับผ่านจุดที่เพิ่นกำลังสิไล่ต้อนงัวข้ามหนทางเนาะครับอยู่จุดที่เอ่อเลยอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยไปทางอำเภอพุทไธสงนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้อง นะครับเพิ่นก็สิกำลังพา เอ่องัวข้ามถนนนะครับเนาะ ผมก็บังเอิญผ่านมาพอดีพอดีก็เลยขออนุญาตเพิ่นถ่ายภาพไว้ครับฝูงงัวหลายร้อยตัวด้วยครับนี่พี่น้อง นะครับ เอาเดี๋ยวรอชมกันนะครับ เป็นความบังเอิญที่ บ่ได้เห็นกันง่ายๆเลยครับพี่น้องนี่จะเห็นงัวหลายร้อยตัวนะครับข้ามหนทางครับผม นี่ก็มาแบบบ่บ่ได้ เอาไม้มานำนะครับ เสียงบ่ชัดก็ขออภัยครับผม ครับ นี่ก็จะเตรียมธง เตรียมธงแดงไว้เตรียมธงสีแดงไว้ครับนี่เอาไว้ โบกให้รถหยุดให้งัวนะครับรถก็สิเพิ่นก็สิได้ชะลอความเร็วลงครับเพื่อให้งัวข้ามนี่มาแล้วครับเริ่มมาแล้ว เป็นคอกงัว ขนาดใหญ่เด้อครับเด้อเพิ่นจะบ่ได้เอาไปขายอยู่นำตลาดนัดครับพี่น้อง เพิ่นจะ มีพ่อค้ามารับซื้ออยู่ที่คอกงัวโดยตรงเลยครับ นี่ครับมาแล้ว อยู่ตรงทางเข้าบ้านหานฮี่ครับ ตำบลเม็กดำอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องกำลังจะข้ามทางนะครับ ต้องต้องใส่ความระมัดระวังในการ เอ่อ โบกให้รถมันหยุดก่อนนะครับเพราะว่ารถเป็นเป็นรถทางตรงนะครับค่อนข้างมาเร็วครับพี่น้องต้องระมัดระวังนิดนึง ผมว่าขบวนมานี่แหละครับ นะครับ ต้องมี เอ่อคนบริหารจัดการเพื่อให้งัวข้าม หลายคนครับต้องซอยกันครับพี่น้อง รถก็จะ รถก็ต้องจอดก่อนนะครับพี่น้องมาเร็วปานใดก็ต้องจอดครับเพื่อให้งัวได้ข้ามทางได้อย่างปลอดภัยเลยครับ รวมถึงฝั่งตรงข้ามน้ำครับก็ต้องเคลียร์รถก่อนครับพี่น้อง เอานี่ครับ บรรยากาศสดๆตอนแรกนะครับพี่น้อง อ่าเรียบร้อยครับ อ้าวรถเพิ่นก็จะไปต่อ มาลุ้นเอาใจซอยนะครับ ให้งัวทุกโตสามารถข้ามถนนได้อย่างปลอดภัยครับพี่น้อง อ่า กำลังข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งครับอ่าตัวสุดท้ายกำลังจะข้ามไปแล้วครับพี่น้องอ่าเรียบร้อยครับ อ่ะ นี่ครับเป็นภาพที่บ่ค่อยเห็นนะครับ บ่ได้หากันง่ายๆครับพี่น้องงัวหลายร้อยตัวที่จะข้ามทาง นะครับเนาะ ครับ อ่านี่ครับจุด ที่จะสามารถพบงัวได้ช่วงเวลา สี่โมงครึ่งครับพี่น้องประมาณนี้แหละครับเพิ่นจะ ไล่ต้อน งัวข้ามถนนให้พี่น้องได้พบเห็นนะครับเด้อ เอา อยู่ที่ปากทางบ้านหานฮีนะครับ ตำบลเม็กตำบลเม็กดำอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ ครับสำหรับมื้อนี้ครับช่องวิถีพาไปกับขออนุญาตยุติการถ่ายทำ ไปเพียงเท่านี้ครับคลิปพิเศษนี่นะครับเนาะสิหาบ่ได้ง่ายๆอีกแล้ว บ่ฮู้สิได้เจออีกเทื่อตอนใดครับพี่น้องครับ ขออนุญาตยุติการถ่ายทำเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปพิเศษคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อ่าเบิ่งคุณครับ ขี้ฝุ่นไงกรุ๊บครับพี่น้องเก็บตกให้เบิ่งครับ <laughs> ขี้ฝุ่นไงกรุ๊บเลยครับผม ครับ